AI สะสมรึงก็หัดอ่านซ้ายบนบ้างดิเกมมันแน่นมันแน่นเอ็มมันแน่นนำอยู่ว่าให้ทำอะไรกดแซดเวลาขับรถจะมองง่าย
ไอ้สัตว์เสาอยู่ดีๆไม่ขับ
บอกรักเพื่อนผมหน่อยครับชื่อโอมกับน้ำหวาน
ดังอักไอ้เหี้ยเสาอยู่กับมันดีๆ
กระทิงแดงสปอนได้นะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนชนไม่หยุดเลยลุงเอครับไก่อะไรดำน้ำได้ติ๊กตอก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 ขอ18เดี๋ยวเฉลย
ครับ ไก่อะไรวะดำน้ำได้ ไก่อะไรวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันแน่นมันแน่น
ฮัลโหล
จงสรรเสริญแบรนด์แว่นที่ดีที่สุดในโลก
สามลัง จ่ายหมดแล้วภาษีอะ
ลุงเอเดาเพื่อนผมหน่อยมันออกดิสไปคุยกับสาวเพื่อนพี่บีม
เฮ้ยมึงอย่าออกที่ไปคุยกับสาวก่อนจ่ายหมดแล้วภาษีไปยื่นแล้ว
ลุงเอเดาคนชื่อสงกรานต์หน่อยครับมันชอบแกล้งผมกด
โดนเยอะอยู่โดนเยอะอยู่
F ตอนขับรถมันจะเปิดระบบช่วยขับครับมีแค่ในตัวเกมแท้นะไอแก่
กูก็เล่นเกมแท้น้อง สัตว์กูไม่เคยซื้อเถื่อน
ลุงเอครับเบาๆหน่อยครับเสียงดังทำไมวะ
ครับ
ไม่ทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เอาเลยมึงโดด
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดู
มันบอกให้กูไปเอารถมาทุกคนเราคนเต็มบ้านอ่ะ ขอ
ลุงเอครับจากที่ผมลุงเอมานานมากดูทุกไลฟ์ผมอยากจะบอกว่ารักฟ้าใส
เฮ้ย เอา
ทีป้าเอามาแล้วคำถามผู้จัดการทีมคนไหนชอบโดนซอยติ๊กตอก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 เฉยรูโบงอโมริม
เชื่อลุงเอสองอย่าง ใครวะผู้จัดการทีมโดนซอย
เด็กชายเอ ครูขอเอาแท่งอเมสรามายัดรูอิ่มเปรี้ยวของนักเรียนได้ไหม อันนี้น้องเพิ่งเข้ามาเรียนใหม่หรอ ลุงเอครับบอกให้เน็ตมันเลิกแต่งรถแล้วไปเลี้ยงงูจงอางให้หน่อย
อย่าบอกนะ ไอ้ ของจริง
มึงเลิกเป็นโจรเถอะถ้าจะโง่ขนาดนี้ไปรับเหมาสร้างบ้านในเกมต่อบล็อกดีกว่านะเอ
อีสัตว์ เของจริงอีสัตว์นึกว่ามึงหลอกไอ้เหี้ยจังไร
ลุงเคยคิดไหมไปกินเตี๋ยวแต่เขาบอกร้านยังไม่เปิดเลยเอาจูดี้ลงไปจุ่มในหม้อเพื่อข่มขู่
ไอ้มึงออกมาไอ้ชอบ ไอ้ชอบมึงออกมา
หานักสาวไซส์ไลอิสระอย่างเล็กไม่เกี่ยงขอบเช่นสาหร่ายโชกุเอมึง
ไอ้ชอบ ก่อนนี่ก่อนขึ้นไปด้วย
ลุงเอครับผมซื้อจีบีดมา2 ป่องผมกินหมด2 ป่องผมเยี่ยวเป็นสีม่วงทำไงครับ
ไอ้แฟเกน ไอ้แฟเกน เร็ว
ประกาศประกาศหาซื้อวัวตัวผู้ฮีใหญ่ๆไว้ให้เพื่อนเยสหน่อยครับ
ใจเย็นๆน้องอย่าเพิ่งแล้วมึงจะปีนออกมาทำไมไอ้ควายมันไม่ตั้งมึงไม่นั่งเราไอ้
ลุงเอครับด่าอีเวป้าให้หน่อยมันชอบตดให้ผมดม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้วย
มึงไม่นั่งเหรอ
ยม
มึงปีนออกมาทำไมอะครับ
ลุงเอความสุขไปตลอดนะ
ตอนเหล็กแล้ว มึงขยันออกมึงรีบออกมาทำไมแฟรงกินไอ้ควาย
ลุงเอครับลุงเอครับผมโทรผิดคิวแสดงว่าผมมีเชื้อสายจีนใช่ไหมครับ
มึงจะไปออกมาทำไมเล่า ให้รอใกล้ๆก่อนเลย จังพี่
ลุงเอคะเคยเย่โคเอกันคอ
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวฉลงไอ้
ไหมคะ
มึงโตมากับฉลงไง ไอ้ลูกอีเบี้ยวฉลงนุ่นไปนู้นแล้ว
ลุงเอครับผมดูดพอดเล่นบอลแล้วเหนื่อยมากครับตอนนี้เลิกแล้วครับเลิกเล่นบอลแล้วดูดพอด
มึงจะออกมาทำไม
ข่าวด่วน
ครับ
เกิดเหตุสลดโจซิ่งมอไซค์ดับคาถนนญาติเผยลืมเติมน้ำมันเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 5ให้หน่อยนะ
สลด ลืมเฮ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน
ด่าเนยหน่อยครับผมไม่มีตังแล้ว
แล้วมันเพื่อน มึงลงมาดิเพื่อน อิน
ผมทะเลาะกับแฟนๆผมเอาไม้ไล่ตีผม
ไม่มันไม่เกี่ยวน้องอย่าไปว่ากับเขาอย่างนั้นนะครับนะฮะ มันความชอบแต่ละคนครับ
ลุงเอครับคำหน้าขอวิถีขโมยตังแม่หน่อยครับอูอีอีอีไม่รักเอนะครับพหนุ่มสุดหล่อจากหน้าลาว
เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มึงอะไร เก่งเหรอ
ลุงเอครับถ้าไม่น้องไม้ผมเอาน้องบัวก็ได้ครับแต่ผัวมันเป็นตำรวจครับ
กูอยู่ของกูดีๆอะมาดิ ซักฝุ่นไหมล่ะซักฝุ่นไหม ไอ้เวนเอา มาอีกเหรอ
ลุงเอ
ซักฝุ่นไหม
มาเป็นของผมเถอะอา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 
ซักฝุ่นไหมดิ
เสร็จแล้วเลิกกันเถอะ
แม่งกูอยู่ของกูดีๆ ไอ้ชิบหาย
มาทำไมไม่รักก็ไม่ตองมาอาอาอาเป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มาอาอาอา
มันไม่ได้สำคัญว่ารถอะไร
ลุงเอครับพอดีลุงเอสาวเหลียวแต่กินเตี๋ยวให้สาวเลี้ยงนะครับครับนะครับครับแอบแอบ
มันสำคัญว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย กูใช้ชีวิตวันละ1/4 ไมล์ของชีวิต กูจะมาแพ้กับเพราะรถคันนี้ไม่เป็นไปไม่ได้เดี๋ยวมึงรอดู
คนโง่มันจะตอบไม่แล้วลุงเอโง่
เดี๋ยวมึงรู้
ลุงเอครับผมมีอะไรจะบอกนิ่งไว้ฉันเคยเอาหมูยอยัดลุงเอ
ครับ
ลุงสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวครับเต้นดูสภาพตัวเองด้วยครับนั่งหอบเป็นหมาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงน้องพี่แข่งก่อน มันสำคัญว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย
สาวเหลียวแต่กินเตี๋ยวให้สาวเลี้ยงนะครับครับนะครับครับ
กูใช้ชีวิตวันละ1/4 ไมล์ของชีวิต กูจะมาแพ้กับเพราะรถคันนี้ไม่เป็นไปไม่ได้
คนโง่มันจะตอบไม่แล้วลุงเอง ลุงครับทำไงดีครับเขาลงรูปคู่กับแฟนใหม่ มากครับติ๊กตอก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 
เนี่ย โอ้ย
ไอคางบิดนิดหน่อยครับน้องมันชอบดื้อตกโดนประตูหน้า
ดูจิ้งจกมึงดูมา โอ้โหไอสัตว์ อย่างนี้
ลุงเอครับด่าเพื่อนผมให้หน่อยครับชื่อคิวทอง
หลบดิเฮีย เอาหมดแล้วเหรอเอาไอสัตว์ด้วยมีตลอด
ไอดำสกิลขับรถ
ไอ้ขวางท่อมึงเหรอไอ้เนี่ยมันขวางกูเนี่ย เบรกหมดเรียบร้อย
ปลาดุกชนเขื่อนไอชักโครกกดไม่ลงไอวัวไอวัว
รอเฮียอะไรเนี่ย สภาพกูอย่างเงี้ย มึงยังรอทีเด็ดทีเด็ดโพ่มึงเถอะ มึงนี่โรคจิตนะไอ้เหี้ยรอดูดากทั้งวันทั้งคืนกูบอกกูจะตายห่ามึงยังรอดูอ่ะไม่ไปนอนไปนอนเอาพูดยังไม่ไปอีกมองหน้าขมับแม่งมั้ง ไอ้เหี้ยสภาพกูอย่างนี้มันจะดูอีกเหรอ จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ โอ้โหยอมใจแม่งเถอะ ยัง
หานักสาวไซส์ไลอิสระใหญ่เล็กไม่เกี่ยงขอแบบอายุมากกว่า 20 พิกัดทุ่งทรายกำแพงเพชร ปุงเอครับนักฟุตบอลคนไหนทำโอนลี่แฟนครับนุชเยก